ตอนนี้นะครับแชมป์อยู่ที่ศาลเจ้าอินาริ ซึ่งเป็นศาลเจ้าของเทพเจ้าอินาริ ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งการเกษตรนะครับ แล้วก็พืชผลต่างๆ คือศาลเจ้าอินาริเนี่ยทั่วประเทศก็มีเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะว่าเทพเจ้าอินาริเป็นเทพเจ้าที่ผู้คนญี่ปุ่นเนี่ยเขานับถือนะครับ ก็จะมีศาลเจ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มไปหมดทั่วประเทศ แต่ว่าที่นี่ครับคือที่ที่ใหญ่ที่สุดและก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และความสำคัญของที่นี่นะครับ นอกจากจะมีศาลเจ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของที่นี่ นั่นก็คือเสาโทริอินะครับที่เยอะมากเรียงกันนะครับ ยาวเป็นกิโลเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปถึงด้านในนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีรูปปั้นของสุนัขจิ้งจอกอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ซึ่งสุนัขจิ้งจอกนะครับกับเทพเจ้าอินาริเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่คู่กัน เทพอินารินะครับเป็นเทพแห่งเกษตรกรรม ซึ่งเป็นเทพที่เป็นผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ได้เนาะเขาไม่ได้นิยามว่าท่านจะเป็นเพศไหน แล้วก็ทุกครั้งที่ปรากฏกายเนี่ยบางทีก็จะมีสุนัขจิ้งจอกติดตามมาด้วย โดยสุนัขจิ้งจอกนะครับกับเกษตรกรเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณ เพราะว่าสุนัขจิ้งจอกจะคอยไปกินพวกหนู พวกสัตว์ตัวเล็กที่มากินข้าวมากินพวกพืชผลต่างๆเนาะก็เหมือนกับว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะคอยปกป้องรักษาพืชผลให้กับเกษตรกรนั่นเอง เขาก็เลยนับถือนะครับสุนัขจิ้งจอกเป็นหนึ่งในสัตว์บริวารของเทพเจ้าอินาริไปด้วยเลยนะครับ ซึ่งการที่เขานับถือสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาก็จะมีการบูชา มีการไหว้ด้วย โดยการที่ไหว้สุนัขจิ้งจอกนะครับเขาจะใช้ฟองเต้าหู้นะครับเป็นเต้าหู้เอามาไหว้เนาะเอามามอบให้คล้ายๆกับเหมือนบ้านเรากุมารก็ถวายน้ำแดงใช่ไหมที่นี่ก็สุนัขจิ้งจอกก็ให้ฟองเต้าหู้ ก็เลยทำให้ถ้าเกิดเราเคยกินซูชิอ่ะมันจะมีซูชิที่ห่อกับข้าวในฟองเต้าหู้อ่ะเขาถึงเรียกอันนั้นว่าซูชิว่าอินาริซูชิเนาะก็มาจากเนี่ยแหละเทพเจ้าอินาริ แล้วก็ฟองเต้าหู้ที่ถวายให้กับสุนัขจิ้งจอกนั่นเองเนาะและนะครับตรงนี้นะครับก็คือไฮไลท์ของศาลเจ้าที่นี่นะครับก็คือเสาโทริอินั่นเอง นี่ครับทุกคนเสาโทริอิยาวนะครับลึกไปด้านหลังเลยนะครับยาวเป็นกิโลกิโลเลย ซึ่งเสาโทริอิที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นเสาโทริอินะครับที่คนเขานำมาคล้ายๆกับว่าจ่ายเงินเนาะเพื่อสร้างบางทีบริษัทห้างร้านไหนนะครับที่มีงบมีเงินเนี่ยเขาก็จะมาสร้างเสาโทริอิก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตีนเขานะยาวนะครับไปถึงด้านบนเลยเป็นกิโลเลย ผู้คนนะครับก็จะมาที่นี่ตลอดเวลาเพราะว่าที่นี่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะเขาก็จะมาปีนขึ้นเขาแล้วก็มาบูชาเทพเจ้าต่างๆนะครับที่นี่ก็นี่ครับก็คือภาพรวมนะครับของศาลเจ้าอินาริฟูชิมิอินารินะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าของเทพเจ้าอินาริที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับได้เพิ่มเติมเนาะที่แชมป์ The World Messenger ครับ